สวัสดีครับ เรามาดูวิธีการตั้งค่าหน้าจอ Android ทำอย่างไรไม่ให้หน้าจอ Android หน่วง และใช้งานได้ยืนยาวขึ้นครับ เรามาดูวิธีกันเลยนะครับผม เข้าไปที่ใบสมัคร เข้ามาที่อุปกรณ์รถยนต์ แล้วก็เข้าไปที่การตั้งค่า เสร็จแล้วก็มาดูที่เลือกฟังก์ชันในการเข้าไปที่ตั้งค่าอื่นๆปุ๊บเราก็มาเลือกการตั้งค่าหน้าจอเครื่องมือ กดเข้าไปตั้งค่า แล้วก็เลือกวินาที ตั้งไว้สิบวินาทีก็ได้ครับผมครับปุ๊บยืนยัน แล้วก็ออกมาทดลองกันเลยออกมาเสร็จปุ๊บเข้ามาหน้าหลัก สมมุติว่าเราสตาร์ทเครื่องดึงไฟออก หน้าจอก็จะกลับมาเหมือนเดิม โดยที่ไม่หน้าจอจะไม่หน่วง เสร็จเรียบร้อยครับผม ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ